สวัสดีครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมเนี่ยได้ปล่อยเป็ดลงไปในเล้าแล้วนะก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่ยังไม่เสร็จนะครับตัวเล้าเองเนี่ยอันนี้คุณแม่ทำรอนะมันก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะมาช่วยคุณแม่เนี่ยทำต่อนะครับก่อนที่ผมจะไปทำเล้าเพิ่มเติมเนี่ยผมก็จะล้อมตะข่ายก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทำตัวเล้านะครับถ้าทำตอนนี้ก็คือเป็ดอยู่ในเล้าแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะตื่นตกใจนะครับหลังจากที่เราล้อมตาข่ายเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยเป็ดออกมาข้างนอกแล้วก็ค่อยไปทำเล้าอีกรอบนึงนะสำหรับอุปกรณ์นะครับที่ผมต้องซื้อเนี่ยก็จะมี1เลยก็คือตาข่ายพลาสติกตัวนี้นะตัวตาข่ายพลาสติกเนี่ยผมใช้ความสูงเนี่ย1.20 เมตรแล้วก็ความยาวเนี่ย30 เมตรนะครับตัวราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดของความสูงเนาะถ้ายิ่งสูงมากๆเนี่ยราคามันก็จะยิ่งสูงนะครับแต่ว่าตัวตาข่ายพลาสติกเนี่ยราคาไม่แพงนะครับอย่างของผมเนี่ยก็ราคาอยู่ประมาณ200ต้นๆนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าเรากดได้ช่วงโปรช่วงอะไรหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่ฝีมือของแต่ละคนนะครับแต่ถ้าเราเอาแค่1เมตรเนี่ยราคาอาจจะไม่ถึง200ด้วยซ้ำนะครับที่ผมเลือกใช้ตัวนี้ก็คือราคามันถูกนั่นเองสิ่งที่ผมจะทำก็คือจะล้อมตาข่ายตัวนี้เนี่ยล้อมเล้าเป็ดเลยนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยผมก็จะเอาตาข่ายเนี่ยลองทดสอบก่อนนะว่าล้อมเนี่ยได้กว้างขนาดไหนต่อมานะครับผมก็จะขุดหลุมแล้วก็ฝังเสาตามแนวตาข่ายที่ผมได้วางไว้ส่วนเสาเนี่ยผมก็ใช้เท่าที่มีนี่เลยครับไม้เก่าไม้อะไรบ้างที่มีในบ้านนี่เลยครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีจะใช้เป็นต้นไผ่ก็ได้นะครับต่อมาเนี่ยผมก็จะใช้ต้นไผ่นะครับเพื่อทำเป็นคานด้านล่างเนาะผมไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรผมเรียกเป็นคานด้านล่างแล้วกันนะครับไม้ไผ่เนี่ยเราไม่ต้องตัดนะท่านผู้ชมเวลาเราจะดัดให้มันโค้งหรือว่าตรงเจอตรงมุมเนี่ยเราก็แค่ทุบนะครับแล้วก็หักดัดมันไปแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็คือข้อดีของไม้ไผ่นั่นเองนะครับในส่วนของด้านบนเนี่ยผมไม่ได้ใส่นะผมใส่เฉพาะด้านล่างนะเพื่อเอาตาข่ายมามัดยึดให้มันแข็งแรงแค่นั้นเองครับต่อมาเนี่ยเราก็ใช้ cable tie นะครับในการมัดเลยตอนนี้คุณแม่ผมก็ไล่มัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับต่อมาผมก็ขุดสระนะครับเพื่อให้เป็ดเนี่ยได้เล่นน้ำนะครับสระของผมเนี่ยก็ใช้เป็นบ่อพลาสติกบ่อปลาดุกนั่นแหละครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจว่ามันจะทนหรือมันจะอะไรหรือเปล่านะนี่ผมก็ลองทดสอบดูก่อนนะครับดินเนี่ยก็แข็งพอสมควรเลยนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยผมขุดเนี่ยไม่ได้วัดไม่ได้อะไรนะครับกะเอาทีนี้เนี่ยขนาดของบ่อเนี่ยมันใหญ่เกินครับพอใหญ่เกินเนี่ยก็ต้องถมกลับมาใหม่ทีนี้ก็หาดินยากแล้วครับทำคันทำอะไรโหกว่าจะได้อันนี้เนี่ยเหงื่อแตกแล้วท่านผู้ชมเรียบร้อยดีนะครับสำหรับสระน้ำน้องเป็ดของเรานะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่ามีเวลาหน่อยเนาะก็ทำให้ดีกว่านี้น่าจะโอเคนะครับแต่นี้เนี่ยผมมีเวลาแค่วันเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยไม่ได้หยุดเลยนะท่านผู้ชมนะกินข้าวเสร็จก็ลงมาขุดต่อนะครับหลังจากขุดแล้วก็ปูเสร็จแล้วก็เปิดน้ำใส่เนาะแล้วก็ค่อยๆกลบขอบของผ้าใบนะครับหลังจากที่ทำสระน้ำเสร็จแล้วนะครับผมก็มามุงหลังคาต่อเลยนะครับก็ใช้สังกะสีเก่านะครับใช้แค่3แผ่นเองโดยตัวหลังคาเนี่ยผมจะไม่ได้ตอกตะปูนะผมก็ใช้วิธีการหนีบแบบนี้เลยนะครับก็ใช้เชือก มัดหนีบซ้ายขวาแบบนี้ก็อยู่แล้วนะครับแน่นปึ๊กเลยนะครับไม่ต้องใช้ตะปูเลยแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นสระน้ำของเรานะให้เป็ดเล่นน้ำนะทีนี้ก็เป็นข้างในของเล้าเป็ดนะครับจะเห็นว่าเนี่ยกว้างขวางพอสมควรนะครับเป็นยังไงบ้างน่าอยู่ไหมล่ะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเล้าเป็ดเนี่ยจะไม่ได้ใช้ตะปูในการตอกนะครับจะเห็นว่าจะใช้เชือกจากฟางก้อนนั่นเองครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่ต้องการจะทำเล้าเป็ดแบบราคาประหยัดเหมือนของผมเนี่ยนะครับงบน้อยแต่ว่าใช้งานได้จริงๆครับนำไปเป็นแนวทางได้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ